ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะต้องสร้างตัวของเราขึ้นมา ให้มันเป็นมงคลกับตัวของเรา มันก็ผ่านมาทั้งหมด มันได้อะไรบ้าง มันเข้าที่ในการทำสมาธิภาวนา เป็นไปกับสมถกรรมฐานหรือยัง เป็นไปกับวิปัสสนากรรมฐานหรือยัง เป็นไปกับฌานคือการเพ่งแล้วหรือยัง เราเข้าปฐมฌานได้ไหม หรือเราเข้าไปถึงอรูปฌานสี่ได้ไหม เราจะต้องควบคุมตัวเองได้ และเราไปพักจิตในสัญญาเวทยิตนิโรธได้ไหม
วันนี้คุยเรื่องสนุกให้ฟังสักหน่อยหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนคนในป่าก็คุยกัน เรื่องประเทศลาวหรือเรื่องประเทศไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ เขาคุยกันว่า เขาส่งกระดาษเปล่า มาให้คนในประเทศ รับรองเซ็นชื่อ แล้วเขาก็เอาไป แก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่เขาแก้ไขธรรมนูญนี้เขายกเลิก ข้อที่ เป็นเจ้าชีวิต เขาใช้แก้ไขธรรมนูญเป็นข้อยกเลิก เจ้าชีวิต ของประเทศนั้น สุดท้ายมาชาวบ้านบางคนก็ไม่พอใจ ไม่พอใจแล้วเขาคุยกัน คนในป่าเขามาคุยให้ฟัง ไม่พอใจก็เอาไปประชามติใหม่ อีกรอบหนึ่ง ตอนประชามติรอบนี้ก็เอาทหารไปคุม หนึ่งต่อสิบหลังคา ให้ยอมรับเสียงประชามติเหมือนกับครั้งก่อน สุดท้ายมาเขาก็เลย ยกเลิกเจ้าชีวิตของประเทศนั้น เขาส่งกระดาษเปล่ามาให้เขียนแบบเดียวกันกับเที่ยวนี้ ของเมืองไทยเอากระดาษเปล่ามาให้เขียนรับรอง ไม่แก้หรือไม่ให้แก้แค่นี้แหละ แต่มันเป็นกระดาษเปล่า เขาจะไปแก้มาตราไหนก็ไม่รู้ เขาจะยกเลิกทั้งหมดเลยก็ไม่รู้ นี่คือ อันนั้นประเทศนู้นเขาคุยมาคุยให้ฟัง เอ๊ะเคยมีมาก่อนหรือเปล่า เราก็เลยคุยกับเขาว่ามันเคยมีมาก่อนแล้วหรือยังเรื่องกระดาษเปล่า โอ้เคยมีมาประเทศโน้นประเทศนี้ เขาก็ทำแบบเดียวกันนี้แหละเอากระดาษเปล่ามาให้ อันนี้พูดถึงเรื่องสนุกสนุก คนในป่าเขามาคุยกัน ว่าเขาปล่อยปล่อยดาวเทียมพีออส ขึ้นไปในชั้นบรรยากาศของโลกแล้ว แต่ยังยังหาดาวเทียมไม่เห็น ดาวเทียมไม่รู้ไปยังไง ยังติดต่อสื่อสารกันยังไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่พีมีของเราดวงเดียวนะมันมีตั้งหลายอัน ดาวเทียมตั้งสิบห้าดวงที่เขาส่งขึ้นไปพร้อมกัน จริงๆแล้วมันมีดาวเทียมสิบห้าดวงที่เขาส่งขึ้นไปพร้อมกัน ของเราก็หนึ่งในสิบห้าดวง ตอนที่มันออกจาก ฐานก็ดี ที่สองก็ดี เชื้อเพลิงครั้งแรกก็ดีเชื้อเพลิงที่สองก็ดี แต่พอเขาเชื้อเพลิงชุดที่สามเลย ว่ามันเป็นยังไงจำไม่ได้ แต่บัดนี้ถ้ามัน หลุดเข้าวงโคจรของโลกก็ ไม่รู้ว่ามันจะเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน จะเป็นลูกไฟลงมา แบบเดียวกับหลายปีก่อนที่มีลูกไฟลง ที่เสียงระเบิด เอ๊ะเรานั่งอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่นี่มั้งเราสั่นอยู่ แล้วเสียงดังว่าเราอยู่ทางนี้ ปีหลายปีก่อนนู้น การนอนหรือ พวกที่นอนรถทุนอนรถไฟไปก็นอนหลับเลย สามสิบเอ็ดหลับไปเลย หลับกับที่สามสิบ ไปหลับระหว่างทางอีกคนนึง บาดเจ็บหกสิบกว่า มันวิธีการทำงานมันผิด มันเป็นวิธีการที่ผิด เวลาทำงาน ทำไมไม่หยุดงานพวกข้างบนไว้ หรือหยุดงานพวกข้างล่าง แล้วก็ให้ข้างบนทำเสร็จก่อน แล้วก็พวกข้างล่างถึงไป อันนี้ไม่เป็นไร มีแต่ว่าไม่เป็นไร แต่พอเป็นมาแล้วบัดนี้ชีวิต เป็นคนเป็นผักเป็นปลาไปแล้ว ชีวิต ฉะนั้นวิธีการคิดในการทำงาน วิธีการคิด ในความเป็นอยู่ของมนุษย์ บางอย่าง จะว่าหลอกลวงหรือว่าไม่หลอกลวง ก็แล้วแต่อย่างที่มันเป็นมาก่อนเขาหลอกลวง เขาให้กระดาษเปล่าก็รับกระดาษเปล่า แล้วพอภายหลังมาอ้าวบอกนี่ไม่ใช่ไม่เอา พอไม่เอาเขาก็ไป คุมใหม่ ให้ประชามติใหม่ วันนี้เอาทหารไปคุมหนึ่งต่อสิบ หลังคา ถ้าไม่ทำตามนี้ก็คือ แต่ละหน่วย คนที่ไปคุมก็มีโทษ เขาคุยกันนะคนในป่าก็คุยกัน ก็เลยได้ชัยชนะ สุดท้ายมาก็เลยไปกันคนละทิศละทาง ดังนั้นการทำงานบางอย่าง ง่าย แต่มันยากเมื่อภายหลัง ภายหลัง ลำบาก แต่มันง่ายครั้งต่อไป อย่างการที่เราจะหาทาง เข้าสู่แนวทางของมรรค เราขึ้นต้นมันได้ไหม ถ้าเราขึ้นต้นมันได้ มันก็ไปได้ ถ้าเรายอมขึ้นต้นไม่ได้ อันนี้มันก็ยากที่จะไป ขึ้นต้นยังไง ความคิดของเราต้องเห็นว่ามันเป็นภัยพิบัติ ความเป็นอยู่ของมนุษย์โลก ไม่มีความสุขที่ตรงไหนเลย แม้แต่การเดินทางก็ไม่มีความสุข การไปไหนมาไหนก็ไม่มีความสุข ความเป็นอยู่ทั้งหมด มีความสุขที่ตรงไหน อาหารการกินมันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นอาหารสำหรับบริโภควันนี้ มีแต่ทำเพื่อเศรษฐกิจทั้งหมด อาหารเศรษฐกิจ ประมงก็เศรษฐกิจปศุสัตว์ก็เศรษฐกิจ เกษตรก็เศรษฐกิจ แต่เราไปดูที่สวนเขาทำก่อน เราเคยไปอยู่ ที่ไหนไม่รู้หรอก เราว่าเอ้าทำไมไม่เก็บผักพวกนี้มาให้ ถวายพระหน่อย เราบอกเจ้าของสวนเขา เจ้าของสวนเขาบอกว่าหุย ผักพวกนี้จะกินได้ยังไงท่านอาจารย์ ตั้งแต่บุ้งมันยังไม่กินเลย แล้วเวลาเราเข้าไปดูเขาจริงๆโอ้ย ยาฆ่าแมลงปุ๋ย ฉีดเช้าก็เก็บเย็นสิบเย็นก็เก็บเช้า ก็อย่างเมื่อเช้านี้มีใบกะเพรามา ใบเขียวปึ๊ด นั่นแหละ เมื่อวานนี้ ลองเอามาเคี้ยวๆแล้วอมดูสิ แต่เราไม่ได้นั่นหรอกเราไม่ได้สนใจ ผักในตลาดทุกวันนี้ มันกินได้ที่ไหน เพราะมันเป็นผักเพื่อเศรษฐกิจ คนที่เขาปลูกเพื่อทำเศรษฐกิจเท่านั้น เขาเองเขาก็ไม่กิน ที่จะกินมันมีอีกอยู่นู้นที่เขาปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งต่างหาก อันนั้นเขากินอันนั้น เขาก็เก็บมาให้อยู่ บางวัน ฉะนั้นการทำงาน บัดนี้ตัวอาหารการกิน มันไม่เป็นสัปปายะ ปัจจัยสี่มันต้องเป็นสัปปายะ บุคคลก็ต้องสัปปายะ เสนาสนะก็ต้องสัปปายะ อากาศก็ต้องสัปปายะ อาหารก็ต้องสัปปายะ มันถึงจะเป็นไปแนวตามแนวทางของข้อปฏิบัติ อย่างวันนี้ทุกวันนี้มีที่ไหนสัปปายะ อากาศก็เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เสนาสนะก็พลุกพล่านด้วยผู้คน เสียงดังอึกทึกอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน มันเป็นสัปปายะที่ตรงไหนในเสนาสนะก็ไม่มี ฉะนั้นสถานที่ที่จะเป็นไปกับมรรคมันจะต้อง พร้อมไปด้วยสัปปายะสี่ พร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ ฉะนั้นการทำหน้าที่ความเป็นสมณะ ที่เรียกว่าสมณานัญจะดัสนัง เราจะต้องสร้างตัวของเราขึ้นมาให้เป็นมงคลกับตัวของเรา อย่างเราจะสร้าง ให้เกิดเป็นธรรมวิจยะ ที่เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สติสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ในโพชฌงค์ แล้วมันเกิดขึ้นมาไหมในหัวใจของเรา คำว่าสติสัมโพชฌงค์ ดูที่มันมากไปด้วยอารมณ์ มันมีสติที่ตรงไหนถ้ามันมากไปด้วยอารมณ์ มากไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยมีความสงบเลย ไม่เคยมีสติเลย แล้วเราไม่ได้สำรวจตัวของเรา เราก็เลยไม่เห็นตัวของเรา เราไปเห็นแต่คนอื่น ไปดูตั้งแต่เรื่องของคนอื่น คนอื่นเป็นคนผิดไปหมด แต่ตัวเองไม่เคยผิด เมื่อก่อน เคยมีคน มันเป็นโรค ชนิดหนึ่ง มันเป็นโรคความรวยของสมบัติ เราไปบิณฑบาต เรายืนรับบาตรอยู่ก็ได้ยินเสียงมันคุย ทอง เงิน อันนี้ก็ทองเอามาวางกองกองรวมกัน ก้อนหินนะ มันเอามาว่าเป็นทองเป็นเงิน เราก่อนจะออกรับบาตรเสร็จแล้วเราก็ออกไป ไหนล่ะมีทองมีเงินเยอะแยะเอามาแบ่งกันบ้างที่ว่า โอ้ยไม่ได้ของผมก็มีน้อย นั่น ดูสิ มันว่าของผมก็มีหน่อยเดียว มันไม่มีเสื้อหน้าหนาวอีกมันก็ไม่ใส่เสื้อ มันใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว แต่ว่าเก็บอยู่นั่นน่ะ ตามันจ้องถังขยะนะ เดี๋ยวมีคนเอาของมาทิ้งถังขยะ ว่ามันไปหาถังขยะ นั่นเห็นไหม มันทำท่านั่งคุยอยู่คนเดียวว่าเรื่องเงินเรื่องทองทรัพย์สมบัติมากมายเรารุ่มรวย เราเป็นคนรวยมันว่าอย่างไง แต่จริงๆแล้วมันเล็งใส่ถังขยะโน้น พอเห็นคนเอากล่องกระดาษไอ้กล่องนมมาทิ้ง มันก็เล็งไปไปจับเขย่าเขย่าดู ถ้ายังมีอยู่มันก็ดูดเลย เราสังเกตเห็นมันนั่น ฉะนั้น ทุกวันนี้ เราจะหาสถานที่ที่จะเป็นสัปปายะ เราจะหาสถานที่สำหรับที่จะเป็นที่ปฏิบัติ เพื่อจะนำพาตัวเองข้ามวัฏฏะ มันจะต้องหาสถานที่เช่นไร เราจะต้องไปหาบุคคลเช่นไรสำหรับที่จะเป็นผู้นำพาเรา อันนี้เราต้องคิด เราเป็นคนมีการศึกษาเราเรียนมาพอสมควร ในการที่เราจะนำพาตัวเราข้ามวัฏฏะ ถ้าเราไม่คิดมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นอยู่นั่น มันก็ผ่านมาทั้งหมด มันได้อะไรบ้าง มันเข้าที่ในการทำสมาธิภาวนาเป็นไปกับ สมถกรรมฐานหรือยัง เป็นไปกับวิปัสสนากรรมฐานหรือยัง เป็นไปกับฌานคือการเพ่งแล้วหรือยัง เราเข้าปฐมฌานได้ไหม หรือเราเข้าไปถึงอรูปฌานสี่ได้ไหม เราจะต้องควบคุมตัวเองได้ เราไปพักจิตในสัญญาเวทยิตนิโรธได้ไหม การพักจิตในสัญญาเวทยิตนิโรธเนี่ยมันจะเป็นธรรมโอสถ มันจะจูนเจือร่างกายของมันเอง มันจะรักษา ร่างกาย เรียกว่าจูนเจือในส่วนที่มันชำรุด ร่างกายที่ชำรุดถ้าเราไปพักจิตที่สัญญาเวทยิตนิโรธได้ ร่างกายของเราก็จะกระปี้กระเป๋า ไม่มีคำว่าหงอยเหงา เห็นตามความเป็นจริงทั้งหมดเวลาถอยจิตออกมา ร่างกายเราก็สดชื่นจิตใจเราก็เบิกบาน ไม่ใช่ถอยจิตออกมาแล้วเหี่ยวแห้ง เหมือนกับ ไฟไหม้เมื่อสามปีก่อนนู่น เหี่ยวไปหมดทั้งบ้านทั้งเมือง มองไปที่ไหนก็เห็นแต่ความเหี่ยวแห้ง ไม่เห็นมีคนมีความสุข มองดูที่ไหนก็มีแต่คนหน้าเหี่ยว เฉา มันไม่ธรรมโอสถมันไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราจะต้องเข้าจิตไปจนถึง สัญญาเวทยิตนิโรธ ไปพักจิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นร่างกายมันถึงจะเป็นปกติ มันจะจูนเจือของมันไปเอง การเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะหาย ที่เรียกว่าธรรมโอสถ ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ เราไม่มาสนใจแต่เรื่องความแก่ มาสนใจตั้งแต่เรื่องความเจ็บไข้ได้พยาธิต้องไปหาหมอต้องไปไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นู่นวุ่นวายอยู่อย่างนั้น ไม่เคยมีความสุขกับตัวเองเลย ไม่เคยเห็นความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบของใจ แล้ววันนี้เราจะไปได้ยังไงนะเราจะไปนิพพานได้ยังไง ตั้งแต่ปฏิบัติมาก็ยังไม่เคยเห็นความสุขที่เกิดขึ้นกับความสงบของใจเลย มีแต่ความเหี่ยวแห้ง มีแต่ความเฉา มีแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสหรือมีแต่ความโลภ ความโกรธความหลง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสหุ้มห่ออยู่ตลอดเวลา ไม่เคยวางพวกนี้ลงไปได้เลย แล้วบัดนี้บวกกันกับว่าโอ้อากาศมันเป็นพิษว่าไปนู่นบัด พี เอ็ม สองจุดห้า มันเลยมาทำลายเรา บัดนี้เอาแมสมาใส่ เอาแมสมาใส่ก็หายใจไม่สะดวกอีกบัด โอ้ยท่านเข้าไปในห้องดีกว่า เฮ้ยแต่งั้นนอนซะก่อนดีกว่า มันก็เลยไปหาหมอนเลยบัด มันเห็นหมอนใหญ่กว่าเราอีกนี่ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เวลาที่มีเหลืออยู่นี่มันไม่มาก ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่เท่านั้นที่มันบอก ลมหายใจนี่เราจะมีลมหายใจไปอีกนานเท่าไหร่ เราจะหายใจเอาลมเข้าเอาลมออกนี้อีกนานเท่าไหร่ ถ้าเราไม่คิด ถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะมาฟัง ไม่ตั้งใจสำหรับที่จะทำงาน ไม่เป็นบุคคลที่เห็นภัยของวัฏฏะ ยังยินดีอยู่ในความโลภความโกรธความหลง ยินดีอยู่ในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส อย่ามาหวังเลย ว่าจิตใจมันจะสงบลงไปได้ มันสงบลงไปไม่ได้ เหมือนกับลำไม้ไผ่กลางกอลองไปตัดให้โคนมันขาดดู แล้วก็ดึงลงมาที่มันจะลงมาไหม แขนงเล็กๆมันไม่ใหญ่เท่ากับลำนะแขนงกิ่งมันเล็กๆแต่มันดึงไม่ลงเพราะมันติดแขนง อันนี้มันก็ติดอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสติดอยู่ใน อารมณ์ต่างๆ ติดอยู่กับอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด ไม่เคยเห็นใจเลยตั้งแต่มาปฏิบัติ ไม่เคยเห็นความสุขของใจเลย ใจไม่เคยอยู่กับคำบริกรรมภาวนาเลย ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนต่อที่ไหน แล้วมันจะต้องมาคิดกันใหม่ มาชำระกันใหม่ ถ้าหากไม่ชำระกันนะโอ้ พูดไปเถอะ จะพูดไปน้ำไหลไฟดับขนาดไหนก็ตามพูดไปถึงขอบเขตมหาสมุทรไหนก็ตาม แต่คนมันยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่ มันยังไม่ขึ้นมาจากนรกเลย เพราะใจมันยังตกอยู่ในนรก จิตใจมันยัง ไม่ได้ยินคำว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ไม่เคยเห็นเลย ทุกข์ของร่างกาย ก็ไม่เคยเห็น แก่ความแก่ของร่างกายก็ไม่เคยเห็นเลย ความแก่มันเป็นทุกข์ ความพัดเพี้ยนเปลี่ยนไปมันเป็นทุกข์ไม่เคยเห็นเลย ยังยินดีอยู่กับมันอยู่อีก ฉะนั้นจึงว่าผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่ทุกวันนี้
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง